ครับผมอ่ะ
ครับก็สวัสดีพี่น้องเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ ผมช่างรักมหาสารคามนะครับ เป็นผู้ผลิตสินค้าแบรนด์ Artec Audio นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Amp ดอกลำโพงนะครับตู้ลำโพงนะครับ วันนี้เอา Power Amp ที่ขายดีที่สุดนะครับ มาให้ฟังเสียง เป็นรุ่น อาร์ บี สามพันหก นะครับ ตัวนี้สามารถขับดอก สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับ ยาวๆได้เลย ตัวนี้ขับ mid high นะครับสองอมได้เลยนะครับ ส่วน cross ก็จะเป็น cross ตลาดทั่วไปนะครับพันกว่าบาทนะครับ mix พันธรรมดานะครับ รับงานทั่วไป สี่พัน กว่าบาท ตู้เบสที่นำมานะครับ เล็กที่สุดของร้านนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ อดอกที่ใช้จะเป็นดอกไว้ห้านิ้วนะตัวใหม่นะครับ เสียงกลางก็จะเป็น horn load หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ปากแหลมไฮบริด ปากอลูมิเนียมนะครับ เป็นดอก สิบสอง นิ้วของอาร์เทคของเรานะครับ ครับผม